ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะ วันนี้จะมารีวิวเป็นผลงานเลี่ยมพระกรอบทองครับผ่าหวายนะครับขัดมันเงานะครับหุ้มผ่าหวายขัดมันเงาคำว่าหุ้มหมายความว่านี่นะครับ เขาก็จะเลาะอัดพลาสติกตามทรง แล้วก็ ทำให้โค้งๆข้างๆแล้วก็บีบนะบีบเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้แน่นตรงนี้แล้วก็ติดกาวตัวนี้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ เอาเหล็กเนี่ย ปาดไปตามขอบมาให้มันชิดเข้าไปเห็นนะสังเกตมันจะงุ้มๆเข้าไปนะครับ ก็จะอยู่ทนนะฮะประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นพระปิดตาจิ๋วนะองค์ติดเดียวเลยนะครับถ้าเทียบกันเนี่ย ถ้าเทียบกับเล็บผมก็อันจิ๊ดเดียวเลย ใช้ทองนะหุ้มผ่าหวายก็มีอยู่แค่นี้ครับตรงนี้ครับ มันดูเบาดูคลาสสิกนะฮะใส่ได้ร่วมสมัยนะครับดูไม่เทอะทะแล้วก็ไม่ดูเยอะนะฮะ เพราะตัวพอมองตรงๆก็จะเห็นทองอยู่นิดหน่อยแต่ความแข็งแรงก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ก็น่าจะเป็นผู้หญิงใส่นะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า พอมันเล็กเนี่ยมันรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่อะไร แต่ถามว่าแข็งแรงไม่แข็งแรงทนทานแน่นอนครับเพราะอัดกันน้ำทุกชิ้นแล้วก็ทดสอบลงน้ำก่อนนะพออัดเสร็จเราก็จะจุ่มน้ำก่อนทุกครั้งทุกองค์นะ ว่ามีน้ำไหนปุ๋มปุ๋มเปล่าถ้าไม่ปุ๋มปุ๋มเราก็ไปต่อนะครับปุ๋มปุ๋มแล้วก็งัดเหมือนมีฟองอากาศแล้วก็งัดออกมาทำมันใหม่เลยนะครับเดี๋ยวจะน้ำจะเข้า ทุกอันผ่านการตรวจสอบก่อนจะเลี่ยมหุ้มขอบทองนะครับ ก็อันนี้นะครับใช้ทองอยู่ที่ 0.967 กรัมโอ้โหยังไม่ถึง1กรัมนะถือว่าคุมได้ดีมากๆเลยนะครับผม ด้วยตัวองค์พระเขาเล็กด้วยแหละมันก็เลยใช้ทองไม่เยอะนะครับผมค่าใช้จ่ายก็ลดลงตามขั้น ตามไปนะครับผม ส่วนตัวพระไม่ราคาไม่เล็กนะครับราคาน่าจะแพงกว่ากรอบเยอะพอสมควร เป็นพระปิดตาสารพัดดีนะฮะสารพัดดีเนื้อเงินนะฮะ เนื้อเงินนะครับแล้วก็น่าจะเป็นพระปิดตาขนาดเล็กที่สุดและแพงที่สุดนะฮะ ของพระปิดตาหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ผมก็เพิ่งหาข้อมูลเจอแล้วผมก็ รู้สึกแบบโอ้ราคาพระนี่ไม่น้อยเลยนะครับผม ขอขอบคุณที่ไว้ใจนะครับให้ทางร้านเลี่ยมให้นะครับ ก่อนลูกค้าจะไปลูกค้าก็บอกว่าให้ดูตำหนิด้วยนะครับมันจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับโค้ด JD ของเขานะ ของหลวงพ่อเกษมจะอยู่ตรงนี้นะครับโค้ด JD บางองค์ก็อยู่ข้างล่างแต่องค์นี้อยู่ที่แข้งของเขานะฮะ เนี่ยมันไม่ถึงกับแข้งไม่ถึงกับข้างล่างนะบางคนก็อยู่ข้างในครับแต่อันนี้เขาตอกตรงเนี้ยมันก็จะ เนี่ย อะไรนะครับ ไอ้ตรงกลมๆนะครับเนี่ยใช่เลย หลวงพ่อเกษมองค์นี้หลายตังค์นะครับ ขอบคุณที่ ไว้ใจนะครับผมและให้ผมเป็น ผู้บริการนะครับผมยินดีเลยครับผม ก็ สวยตาม แบบนะครับผมส่งแบบลักษณะแบบนี้กับแบบขัดมันเงาไปลูกค้าเลือกแบบนี้นะ น่ารักน่ารักนะน่าจะเป็นผู้หญิงใส่นะครับผม พิมพ์ลักษณะแบบนี้น่าจะมีอยู่ 4-5 พิมพ์นะของหลวงพ่อเกษมนะครับแต่อันนี้เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดแล้วก็ราคาน่าจะสูงสุดนะฮะของเนื้อเงินของเขานะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม สังเกตตรงด้านหน้าของเขาครับพิมพ์ พระปิดตาเนี่ยครับสารพัดดีเนี่ยน่าจะเป็นมือของเขาเนี่ยครับที่เป็นสมานเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่น ตรงกลางก็จะไม่ใช่แบบนี้นะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะเท่าที่ผมศึกษามาหาข้อมูลมาประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ท่านใดเห็นคลิปนี้นะและอยากเลี่ยมงานพุ่มผ่าหวายแบบนี้นะในรูปทรงต่างๆของท่านนะจะว่าจะเป็นทรงไข่ทรงเหลี่ยมทรง กลมอะไรเงี้ยครับลูกแก้วอะไรเงี้ยลองแอดไลน์นะครับแล้วก็ส่งภาพที่ ท่านจะเลี่ยมมาให้ผมก่อนนะครับแล้วผมก็จะประเมินราคาคร่าวๆนะเวลานั้นๆว่ามีใช้ว่าพิมพ์นั้นน่ะลักษณะนั้นน่ะใช้ทองเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่ระยะเวลาที่เสร็จระยะเวลาที่ใช้ในการเลี่ยมใช้เวลากี่อาทิตย์เสร็จนะครับ ผมจะแจ้งไปนะท่านโอเคกับทั้งหมดที่ผมกล่าวนะครับท่านค่อยมาหาผมที่ร้านแล้วก็ทิ้งพระไว้พร้อมมัดจำนิดหน่อยนะครับแล้วพอเสร็จผมก็จะส่งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวกลับไปให้ท่านนะ พร้อมค่าใช้จ่ายส่วนที่เหลือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ว่าพลาสติกแตกหรืออะไรก็ตามหรือมีการซ่อมกรอบในลองทักเข้ามาถามรายละเอียดก่อนได้นะผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับในสิ่งที่ผมสามารถทำได้และบริการให้ได้นะครับผม ก็ลองแอดเข้ามานะครับผมประมาณนี้นะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวขององค์นี้อยู่หลังคลิปนะครับส่วนที่เหลือผมฝากติดตามช่องนะฮะห้างทองผลเจริญมันทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มการมองเห็นและการเติบโตของช่องนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นกรอบผ่าหวายนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ 0.96 นะฮะ 0.96 กรัม